แค่นี้ก็หมดปัญหาทากาวช่วงหน้าฝนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับ ก็วันนี้ช่างกบก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการทากาวช่วงหน้าฝนนะครับ มีวิธีการทากาวยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เวลาเราทากาว พอเราทากาวเสร็จมันจะขึ้นฝ้าอย่างนี้นะครับ เรามีวิธีการยังไงที่จะไม่ให้กาวขึ้นฝ้าอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ไดร์นะครับ ใช้ไดร์เป่าผมเราปกติเนี่ยนะครับ ถ้าหากเราทากาวในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักพักนะครับ เราก็ใช้ไดร์นะครับ ไดร์เป่าผมเป่านะครับ แล้วก็ส่วนพื้นเหมือนกันนะครับ ส่วนพื้นเราก็ไดร์เป่าผมให้แห้งเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเป่าให้จนแห้งนะครับ ทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วค่อยนำมาแปะกันนะครับผม แค่นี้ก็หมดปัญหาทากาวช่วงหน้าฝนไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ช่างกบก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่างกบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ